ช่วงกูรูไกด์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการกูรูรู้ทางรวย
สงสารแต่แม่ปลาบู
แม่มาหาเอ้ยสิจ๊ะ
อาศัยอยู่ใน
แม่ปลาบูของเอ้ย แม่บู น้องอ้ายทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ
รายการที่ส่งเสริมให้ทุกคนมีอาชีพครับกับผมออกิรติเทพชันครับเราพบกันทุกวันศุกร์ 4 โมงเย็นทางช่อง 9 โมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ
อ้าวเฮ้ย น้อง
โอ้โหไม่รู้เรื่องเลยรังแกผู้หญิงหนูใจเย็นนะหนูใจเย็นลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อนนี่เธอมานี่ก่อน ไหนลุกขึ้นนี่ลุกลุกขึ้นนี่ลุก เดี๋ยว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  เป็นอะไรทะเลาะเรื่องอะไรกัน
ตกหนู ตบหนูก่อนจะไปตามให้
เฮ้ย
หนูตามหาแม่หนูได้ไหมแม่หนูหายไปหลายวันแล้ว
เอาแม่หนูหายเหรอ แม่หนูหน้าตาเป็นไงเดี๋ยวพี่ไปช่วยตามหา
แม่หนูใช่ไหมผิวขาวผ่องเป็นยองใยตาวาวใส และที่สำคัญแม่หนู ว่ายน้ำ เก่งที่สุดแม่ปลาบูของหนู
เดี๋ยวพี่ โอ้ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเอางี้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 เดี๋ยวพี่พาหนูไปตามหาแม่ดีกว่าหนูเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
หนูไม่อยากเป็นเท่าไหร่แต่ต้องเป็น ก็ใครอยากจะเป็นล่ะ
เอาไปตามหาแม่อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
โอ้ยเพราะนะ
ไม่ต้องร้องไห้แล้วเดี๋ยวพี่พาไปหาแม่แล้วนี่ก็ไม่ต้องไปรังแกเขาด้วยล่ะ อ๋อมาเถอะมาเถอะ เอาพี่ เดี๋ยวพี่เห็นแม่เขาป่ะ
อ๋อไม่เห็นนะครับผมเช็ดโต๊ะอยู่
ร้านพี่ขายอะไรอ่ะ
ขายเมี่ยงปลาหมุน
เหรอเฮ้ยหนูเดี๋ยวกินก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยไปหาแม่ต่อไป
นั่นไงน่ะแม่แกเนี่ยเข้าไปดูสิ แม่แกกับแม่แกโดนเขาแกอยู่ว่าแม่มึงนะ
ปวดหัวคู่นี้จริงๆคุยกับกูรูเราในวันนี้ดีกว่าครับพี่ไพฑูรย์สวัสดีครับ ผมถามก่อนที่จะมาทำเมี่ยงปลาหมุนจนโด่งดังเนี่ยพี่ทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
ผมอยู่ในหนังสือพิมพ์สยามกีฬา
ตอนนั้นทำเกี่ยวกับ
ผมอยู่ในส่วนของการตลาดของจัดจำหน่ายไฟมา
ทำอยู่กี่ปีครับ
13 ปี
ทำไมออกพี่
มันเหมือนกับถึงจุดอิ่มตัว
จริงเหรอ
ครับ
ออกมาแล้วทำอะไรครับ
ตรงที่ออกมาเนี่ยมันเบื่อกับการทำงานตรงนั้นมามากแล้วง่ายๆก็คือสบายๆไม่ได้ทำอะไรเลย2 ปีเต็มๆ
เอาสิครับอยู่ๆก็ออกมาว่างตั้ง2 ปี แล้วไฉนถึงได้มาขายเมี่ยงปลาหมุนได้ติดตามกันช่วงหน้านะครับ
ลักษณะของปลาทับทิมที่เขาเลี้ยงเนี่ยคือเลี้ยงกระชังลอยน้ำปลาจะแข็งแรงจะไม่มีมันมากกล้ามเนื้อคือเนื้อจะแน่นและที่สำคัญนะครับ จะไม่มีกลิ่นโคลนผมจะไม่ย่างปลาไว้จะรับออเดอร์ลูกค้าก่อน
เพราะอะไรพี่โอ้โหย่างไว้ก่อนลูกค้ามาก็จ่าย
ใช่ใช่อันนั้นคือการขายอย่างเดียว แต่ผมไม่ใช่ ผมรับออเดอร์เสร็จปุ๊บผมถึงขึ้นย่างปลาให้ลูกค้าแล้วผมจะรับลูกค้าอีกประมาณ25
ฮะ
นาทีลูกค้าจะทราบกันเลยครับ
รุ่น ช่วงกูรูทอล์ก มาติดตามกันต่อเลยครับว่าพี่ไพฑูรย์เนี่ยเขาปิ๊งไอเดียเจ้าเมี่ยงปลาหมุนนี้ได้ยังไง
คุณผู้ชมฟังดีๆนะฮะคนเราทำงานมา13 ปีนะครับวันหนึ่งตัดสินใจ ผมออกมาแล้วก็นึกว่าจะทำงานครับเปล่าเลยเที่ยว ใช้ชีวิตช้าๆ
ประมาณ ถูก
2 ปี
ครับ พอเข้าปีที่2เราเริ่มเบื่อแล้ว
คนทำงานหนักพอเที่ยวก็จะเที่ยวหนัก
การความ พอเที่ยวหนักใช่
พอเที่ยวหนักปั๊บก็อิ่มตัวเร็วเลย
ถูกต้อง
สงสัยว่าพี่เขาจะเป็นคนขี้เบื่อนะครับคุณผู้ชม
ทีนี้พออิ่มตัวครับในวันหนึ่งที่ตัดสินใจว่าพอและเลิกเที่ยวเกิดอะไรขึ้นวันนั้นพี่
เราหันมามองชีวิตเราแล้วมันต้องมีอะไรเป็นหลักแหล่งแล้วก็เริ่มมองหาธุรกิจ ซึ่งผมเป็นคนชอบทานอยู่แล้วในเราได้กำไรอย่างตรงที่ว่าเราไปต่างจังหวัด ไปดูแลลูกค้าในจังหวัดนั้นจังหวัดนี้แล้วออกมาปุ๊บเนี่ยเราได้ไปนั่งทานอาหารคือเมี่ยงปลานี่แหละความคิดเกิดไอเดียขึ้นมาเอ้ยเราก็น่าจะทำได้
ครับ เห็นอะไรในปลาพี่ ถึงได้หยิบจับมาเป็นธุรกิจ
คือที่เห็นตรงนี้ก็คือว่าผมอยู่ในโซนของตรงซอยวัชรพลซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมมาอยู่ตรงนี้ประมาณ10 กว่าปีก็คือยังผมบอกตรงว่ายังไม่เจริญทางด่วนก็ยังไม่มีในส่วนของปลาตรงเนี้ยไม่มีเลยในย่านรามอินทราเนี่ย ทั้งย่านเลยมันก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่าเราต้องทำแล้ว
เรียกว่าถ้ามองเหนือกว่าคนอื่นเนี่ยก็จะทำให้เราได้โอกาสมากขึ้นนั่นเองครับ
วันแรกที่เริ่มต้นนะฮะมีโต๊ะนั่งอย่างนี้เลยไหมพี่
ผมมีแค่5 จุดครับการตลาดที่ผมทำผมขี่มอเตอร์ไซค์แจกใบปลิวทั้งหมด ที่เข้ามาจอดอยู่ในลานจอดรถผมเหน็บใบปลิวทุกอย่างแล้วให้ลูกค้าได้ลอง
แค่มีจุดขายก็สามารถดึงลูกค้าได้แล้วล่ะครับ
คือวันแรกที่เปิดเนี่ยลักษณะก็คือว่าบอกให้คนผมมาลองทานแล้วคราวนี้ลูกค้ามาได้ลองกินเอ๊ะอะไรคือความแปลกใหม่ความแปลกใหม่คือรถหมุนรถย่างของเราอะไรเข้ามาทำอะไรลูกค้าสนใจแล้วเข้ามาลองลองหน่อยคราวนี้ปากต่อปากครับ
วันนี้กี่ปีแล้วครับเมี่ยงปลาพี่
เกือบ2 ปี
เกือบ2 ปีนะฮะ
เข้าย่างเข้าปีที่2
เอาแหละทีนี้ไปเอาสูตรพวกนี้มาจากไหน
ผมก็เลยติดต่อกับผู้ นำเข้าปลาตัวนี้ก็ซึ่งเป็นปลาทับทิม
อ๋อนี่ปลาทับทิมเหรอฮะ
ครับผม
ผมนึกว่าปลาย่าง
โอ้ยเล่นซะขำเลยนะพี่
ทำไมถึงต้องเป็นอันนี้
ครับ ลักษณะของปลาทับทิมที่เขาเลี้ยงเนี่ยคือเลี้ยงกระชังลอยน้ำปลาจะแข็งแรงจะไม่มีมันมากกล้ามเนื้อคือเนื้อจะแน่นและที่สำคัญนะครับ จะไม่มีกลิ่นโคลนเพราะปลาตระกูลนี้เป็นตระกูลเดียวกับปลานิล ถ้าตราบใดที่กระชังหรือว่าเลี้ยงในบ่อดินเขาจะกินดินทันทีกินซากพืชซากสัตว์
ทำไมถึงเลือกเป็นปลาทับทิมแบบนี้ทั้งที่ปลาน้ำจืดอื่นๆก็มีพอสมควรนะคุณผู้ชมที่น่าสนใจปลานิลนี้ ปลาช่อนทำไมพี่เลือกเป็น
ถ้าเป็นปลานิลผมบอกได้เลยว่าสีสันสีโดยธรรมชาติของเขาคือดำอยู่แล้วคนเราอะทานอาหารย่างๆอยู่แล้วยิ่งย่างปลานิลซึ่งมันดำอะครับมันก็จะดำไปอย่าดูไม่น่าทาน
สีสันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญไม่น้อยนะครับ
ปลาทับทิมเนี่ยมันสีออกแดงอยู่แล้วนะครับเราพอกเกลือไป นะครับพอย่างออกมาสีสันจะออกมาแบบนี้ครับ
อะไรหนู ไอ้อะไรอ่ะ ไอ้อะไรล่ะ
เนี่ยชื่ออายเนี่ยชื่อเรื่อย
ไปไงมาไงมันถึงมาเล่นเป็นเมี่ยงครับคุณพี่
คือปลาย่างเนี่ย ถ้าคุณไปทานกับพวกพริกน้ำปลามันก็ธรรมดาไปเราทำอะไรก็ได้ที่จะให้ผู้บริโภคได้ทานทั้งผักสด น้ำจิ้มซีฟู้ดเส้นหมี่ซึ่งแทนแป้งหรือข้าวของเราเป็นในตัวอยู่แล้ว พร้อมๆกัน
อะไรที่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยพี่เขาไม่ชอบครับ
คือจะขายปลาเผาอะครับที่ไหนก็ขายคุณผู้ชมครับ
โอ้
ซื้อกลับไปกินบ้านได้แต่ถ้าเมี่ยงปลามันจะเกิดเป็นจุดขายและเกิดความต่างเวลาทำอะไรก็ตามแต่ตรงเนี้ยมันจะเป็นกลยุทธ์
ได้ ใช่
แม่นแล้วครับพี่อ๊อ
แต่ผมขออนุญาตกินก่อนพี่วินผมต้องสอบผมกินเมี่ยงปลาแต่กินยังไงพี่
ดูพิธีกรเราแค่ทานเมี่ยงปลาก็ยังต้องให้สอนอีก
ผักของเราเนี่ยมีให้7 ชนิด
อะไรบ้างฮะ
มีใบชะพู
ที่เรากินเมี่ยงนะครับ
ผักกาดหอมครับ
ใบชะพูผักกาดหอม
ครับผักกาดขาวครับ
ผักกาดขาว
โหระพาครับ
แล้วใส่อะไรก่อนพี่
ลองใช้ใบชะพูก็ได้ครับ ครับ
มันคือเนื้อ
เนื้อปลามันจะอ้วน เนื้อแน่นมากครับ
อ้วนอ้วนเนื้อแน่นๆเหมือนคนข้างๆหรือเปล่าครับพี่
ไม่คาวเหรอพี่
รับรองได้ครับ
ไม่คาวคุณผู้ชมไม่คาวจริง
อะไรมันจะตื่นเต้นขนาดนั้นครับพี่
พูดพี่ทำไมมันไม่คาวอ่ะ
เขาเลี้ยงกระชังลอยน้ำนะครับซึ่งไม่ติดพื้นอยู่แล้วถ้าปลาพวกนี้ถ้าเลี้ยงติดพื้นดินเมื่อไหร่เขาจะกินซากพืชซากสัตว์
ฮะ
จะทำให้กลิ่นคาวของซากพืชซากสัตว์อยู่ในตัวของเขาอยู่แล้ว
วัตถุดิบพี่ผมถามทานโทษผักเรามาจากไหนครับพี่ไพฑูรย์
ผมบอกได้เลยผมสั่งซื้อกับตลาดไทย
ทุกวันนะ
วันเว้นวันจะไม่มีสต็อกไว้เยอะเพราะว่าความสดของผักแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับผมจะเลือกคัดผักคุณภาพเท่านั้น
ทำไมต้องเป็น7 ชนิดนี้ฮะ
7 ชนิดนี้เป็นผักที่ไม่มีการขาดตลาด
เดี๋ยวผักเยอะขนาดนี้เรามีเรื่องความสะอาดยังไงครับ
ครับที่ร้านนี้ผมเน้นมากเลยผมใช้เบกกิ้งโซดา
เบกกิ้งโซดา
ครับหรือผงฟูถ้าผงฟูเนี่ยมันคือ ที่ใส่ในขนมปังนะครับโซเดียมไบคาร์บอเนต
มันไม่เป็นไรแบบ
ไม่มีสารตกค้างในร่างกาย แล้วล้างผักได้สะอาด 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ จากการศึกษาแล้ว
รู้ลึกรู้จริงเรื่องของปลาต้องยกให้พี่เขาเลยครับ
เสร็จแล้วน้ำสุดท้ายในการล้างก็แค่นี้คือเพื่อความกรอบของผัก
ร้านที่เปิดปิดกี่โมงครับ
ผมเปิด 4:30 ครับ
4 โมงเย็น
ถูกต้องครับ
ปิดนะครับ
ปิดประมาณ 5 ทุ่มครับ
8 ชั่วโมงในการขาย
ใช่แต่ว่าบางครั้งเนี่ย ลูกค้าบางท่านเนี่ยจะทราบกันว่าต้องโทรมาจองก่อน
ทำไมอะฮะ
ผมจะไม่ย่างปลาไว้จะรับออเดอร์ลูกค้าก่อน
เพราะอะไรพี่โอ้โหย่างไว้ก่อนลูกค้ามาก็จ่าย
ใช่ใช่อันนั้นคือการขายอย่างเดียว แต่ผมไม่ใช่ ผมรับออเดอร์เสร็จปุ๊บผมจะขึ้นย่างปลาให้ลูกค้าแล้วผมจะรับลูกค้าอีกประมาณ25
ฮะ
นาทีลูกค้าจะทราบกันเลยครับ
นั่นหมายถึงปลาตัวนึงใช้เวลาย่าง25 นาที
ถูกต้องครับ
โหแสดงว่าก้าวช้ามากเลยนะเพราะย่างไม่25 นาที
อ๋อเมื่อไหร่ถึงแล้วครับ
ไม่ขายแล้วเขาไม่ไปตุน
ไม่มีอะไรจะมอบให้กับบุกนี้ล่ะครับไว้อะไรละกัน
มีวันหยุดไหมฮะ
เดือนหนึ่งเราจะหยุด2 ครั้งนะครับเราจะขึ้นป้ายให้ลูกค้าไว้ก่อนล่วงหน้า
โทรสั่งไปส่งด้วย
ถูกต้องครับผมบริการส่งตามหมู่บ้านนะครับในซอยวัชรพลนี้ทั้งหมดฟรีครับตัวเดียวก็ส่ง
การเดินทางมาลิ้มรสความสดอร่อยของเมี่ยงปลาหมุนห้าแยกวัชรพลให้คุณผู้ชมเดินทางมายังซอยวัชรพลครับขับตรงมาเรื่อยๆผ่านเสถียรธรรมสถานจากนั้นเลี้ยวขวาขับไปตามทางไปเรื่อยๆให้สังเกตทางด้านซ้ายมือก่อนเข้าสู่ห้าแยกวัชรพลก็จะพบกับร้านเมี่ยงปลาหมุนตั้งอยู่ครับ
เป็นชายพี่เท่าไหร่พี่
เป็นไฟ
ถ้าไม่มีเป็นไปไม่ได้แล้วเป็นชายเท่าไหร่พี่
คือเป็นไฟของเราเนี่ยนะครับผมขึ้นอยู่กับรถย่าง รถที่จะใช้ย่างปลานะครับว่าจำนวนของหัวย่างเท่าไหร่อย่างคันที่ผมใช้อยู่นี่
ที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะฮะครับ
ครับผม ย่างได้เพียง ฝั่งละ9 ตัวคือ18 ตัวต่อ1 รอบ
หนึ่งใน25 นาทีในครึ่งชั่วโมงเนี่ย
1 เตาอ่ะ ครับผม
18 ตัวเลย
ครับผมทีเดียวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นชายอย่างที่ผมบอกลูกค้าต้องการ10 หัว12 หัว14 หัวหรือ18 หัวขึ้นอยู่กับราคาสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณ 80,000 พร้อมสูตรน้ำจิ้ม
80,000 บาทคือมีเตานี้เสร็จสรรพ
มีสูตรน้ำจิ้ม
มีสูตรน้ำจิ้ม
มันเป็นลักษณะผมไม่เรียกว่าเป็นชายดีกว่าผมเรียกว่า ขายรถหมุนกับสูตรน้ำจิ้ม ซึ่งคุณจะไปตั้งชื่อร้านอะไรก็ได้ผมให้สิทธิ์คุณตรงนั้นคุณมาเรียนรู้เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณเอาไปทำให้ได้อย่างเราผมรับรองได้
แล้วเตาพี่ที่บอกว่า 80,000 เนี่ยมันแตกต่างจากเตาชาวบ้านยังไงครับ
คือเตาผมเนี่ยนะครับคือลักษณะอย่างที่เห็นนะครับพอย่างปลาขึ้นไปปุ๊บเนี่ยปลาจะหมุนในลักษณะของเขาคือเราควบคุมอุณหภูมิของไฟได้คือปลาเนี่ยสุกพร้อมกันหมด
เอากันหมดนั่นหมายถึงปลาบ้านปลาของบ้านพี่ไพฑูรย์เนี่ยจะหมุนหมด
หมุนทุกตัว
เป็นปลาหมุนงี้
ถูกต้องครับผมจะเรียกว่าเมี่ยงปลาหมุน
ดูแล้วกำไรอยู่ตรงไหนพี่ไพฑูรย์
กำไรอยู่ไหนเหรอครับผมว่ากำไรทำธุรกิจทุกอย่างนะครับถ้าเราทำดีคุณภาพดี ขายออกไปกำไรมีอยู่แล้วครับ มากน้อยเท่านั้นเอง แต่เราไม่เอาเปรียบผู้บริโภค ลูกค้าเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กำไรก็มีขึ้นมาเองอยู่ได้ครับ
พี่ไพฑูรย์ครับ
ครับ
น้ำจิ้มพี่เนี่ย
ครับ
มันแตกต่างจากที่อื่นยังไงพี่
ลักษณะของผมใช้ของสดทั้งหมดนะครับผมใช้น้ำมะนาวแท้ๆในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจมะนาวขึ้นถึงใบละ10 บาทผมก็ยังต้องใช้อยู่
ทำไมไม่ใช้มะนาวสำเร็จอ่ะพี่
ไม่ได้ครับ มันเป็นกรด ซีฟู้ดเนี่ยถ้าใช้กรดมะนาวรับรองได้เลยทานเข้าไปแล้วท้องเสียครับ
เพื่อคุณภาพพี่เขาก็ต้องยอมล่ะครับ
วัตถุดิบทุกอย่างยังต้องใช้ของสดถึงจะขึ้นราคาเท่าไหร่เราก็ต้องใช้ครับ
มาถึงวันนี้ครับปัญหาที่พี่ไพฑูรย์พบเจอเวลาทำธุรกิจ เมี่ยงปลาหมุนเนี่ย
ส่วนมากนะครับปัญหาก็คือผมว่า ในส่วนของการบริการอย่างในตัวในส่วนของพี่ของผมเนี่ยการบริการของร้านผมนี้ช้าไปนิดหนึ่งผมไม่ย่างปลารอ
ใช่
ลูกค้าก็จะพิจารณามาว่าทำไมคุณไม่ย่างรอไว้ย่างรอไว้เพราะว่าคุณภาพมันไม่ได้พอมันแห้งแล้วเนี่ยมันทานแล้วมันไม่อร่อย อยากให้ได้ พอเปิดออกมาปุ๊บควันร้อนๆคือได้ทาน
หวานมากเลยคุณผู้ชมไม่ได้กินปลาได้หวานขนาดนี้เลย
เพื่อความอร่อยก็ต้องเข้าใจพี่เขานิดหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
สองปัญหาเรื่องมีบางครั้งบางหน้าเท่านั้นปลาไม่ได้ไซส์ไง ไซส์อาจจะเล็กไปไม่ได้มาตรฐานผอมบ้าง
ก็ไม่เอาหรือว่าลดราคาลง
ก็ลดราคาลงตามราคาตามชุดอย่างที่เขาขายอะไรอย่างเงี้ยชุดเนี้ย200นะครับอย่างปลาไซส์เล็กลงผมก็ขายเหลือ180เล็กลงกว่า180ก็เหลือ106 105มีครับผมจะไม่ fix ราคาไว้
ต้นทุนในการทำเมี่ยงปลาหมุน 50 ชุดประกอบด้วยปลาทับทิมตัวละ 1 กิโลกรัมใช้ 50 ตัวเป็นเงิน 4,000 บาทเกลือป่นละเอียดใช้ 25 กิโลกรัมเป็นเงิน 125 บาทเส้นหมี่ขาว 12 ห่อเป็นเงิน 144 บาทผักกาดขาว 7 กิโลกรัมเป็นเงิน 140 บาทผักกาดหอม 10 กิโลกรัมเป็นเงิน 400 บาทผักชีฝรั่ง 2 กิโลกรัมเป็นเงิน 100 บาทผักชีไทย 2 กิโลกรัมเป็นเงิน 80 บาทใบสาระแหน่ 2 กิโลกรัมเป็นเงิน 100 บาทใบชะพลู 20 กรัมเป็นเงิน 160 บาทใบโหระพา 2 กิโลกรัมเป็นเงิน 120 บาทน้ำจิ้มซีฟู้ดและน้ำจิ้มหวานประมาณ 1,650 บาทรวมต้นทุนในการทำเมี่ยงปลาหมุน 50 ชุดประมาณ 7,019 บาทหากขายชุดละ 180 บาทหากค่าต้นทุนแล้วก็จะเหลือกำไรวันละ 1,981 บาทหากขายทุกวันเป็นเวลา 1 เดือนก็จะได้เงินทั้งหมด 59,430 บาทซึ่งราคาทั้งหมดนี้ยังไม่รวมค่าอุปกรณ์รถสำหรับย่างปลาและค่าคนงานภายในร้านนะครับ
มาแล้วพี่สอนเคล็ดลับได้ไหมเอาแบบเคล็ดลับที่เปิดเผยได้เป็นเคล็ดไม่ลับเลย
เอาตัวไหนครับเอาสูตรของปลาหรือว่าสูตรของน้ำจิ้ม
ทั้งปลาและน้ำจิ้มเลยได้ไหมพี่
ได้บางส่วน
ผมจะถามให้เที่ยงเลยสักครู่เดียวครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับกูรูติ๊กครับ
ช่วงกูรูทิป
อัจจะปะเฮเอาละเข้าสู่ช่วงกูรูทิปครับคุณผู้ชมครับทีนี้ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
อันดับแรกขาดไม่ได้ก็คือปลาทับทิมที่ร้านเรานะครับใช้ไซส์ขนาดโลกว่าโลประมาณโล2นะครับขาดไม่ได้คือเกลือท่านที่มาทานเนี่ยนะครับชอบทานเกลือตรงนี้เราสามารถทานเข้าไปได้เลยพร้อมกับหนังปลา
ทานเกลือเพื่อลดความเอ๋อผมว่าพี่อ้อเนี่ยน่าจะลองสักคำสองคำนะครับ
ทำไมเราต้องใช้เกลือเม็ดเล็ก
เพื่อในการพอกตัวปลาแล้วติดเรามีวิธีการคือว่าเกลือเนี่ยเราต้องนำไปอบในเตาครับเพื่อให้น้ำจากเกลือเนี่ยระเหิดออกไปพอเราพอกตัวปลาไปแล้วจะติด เป็นเคล็ดลับนิดหนึ่งในส่วนของตัวปลาตัวนี้นะครับเราดีออกแต่คุณอ้อดูนะครับผมไม่มีการผ่าท้อง
พี่ทำยังไงอะฮะ
ตรงนี้เราใช้วิธีการเจาะ คว้านที่เหงือกนะครับแล้วค่อยๆบีบออกมาดีของตัวปลาจะออกมาเท่านั้นไส้และพุงยังอยู่เราก็จะยัดพวกสมุนไพรเข้าไปนะครับเป็นพวกตะไคร้โหระพาสะระแหน่เข้าไปในตัวเพื่อให้เพิ่มความหอมของเนื้อปลา
เอาละได้ตัวปลาเรียบร้อยมาน้ำจิ้มครับ
ขาดไม่ได้ก็คือพริกนะครับเป็นพริกขี้หนูสวนเล็กๆนี่น้ำปลาครับน้ำตาลทรายแดง น้ำมะนาว น้ำกระเทียมดองเกลือแล้วก็น้ำตาลปี๊บ กระเทียมรากผักชีแล้วก็ หัวกระเทียมดอง
เอาละครับช่วงกูรูทิปกับเมี่ยงปลาหมุนของเราในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเริ่มต้นด้วยการนำปลาที่ได้คัดเลือกแล้วทำการเอาดีออกนำเอาสมุนไพรใส่เข้าไปแทนเพื่อเพิ่มความหอมให้กับเนื้อปลามากขึ้นเสร็จแล้วก็นำเกลือป่นที่ได้ผ่านวิธีการไล่ความชื้นโดยการอบให้แห้งมาโรยที่ตัวปลาแล้วนำไปย่างด้วยไฟที่สม่ำเสมอเป็นเวลา 25 นาทีครับซึ่งในระหว่างที่รอให้ปลาสุกนั้นก็เริ่มมาทำตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดกันครับ เริ่มจากการนำพริกขี้หนูสวนกระเทียมดองรากผักชีกระเทียมกลีบเล็กน้ำตาลทรายแดงเกลือน้ำตาลปี๊บใส่เครื่องปั่น
ขั้นตอนตรงนี้ผมบอกไว้นิดนึงมันเป็นเคล็ดลับนิดนึงใส่ น้ำกระเทียมดองก่อนที่ใส่อันดับแรกเพราะว่าหนึ่งถ้าเราใส่มะนาวลงไปก่อน มันจะไปกัดกับพริก กับของอย่างอื่นซึ่งให้เรารสชาติของซีฟู้ดเพี้ยน
อ๋อนี่คือสูตรลับเลย
ใช่ครับเสร็จแล้วตามด้วยน้ำปลาอันดับสุดท้ายคือน้ำมะนาว พอเสร็จขั้นตอนตรงนี้ปุ๊บเราต้องรีบปั่นเลยเพื่อให้เข้ากัน
เท่านี้ก็จะได้น้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วล่ะครับซึ่งความอร่อยจะมากน้อยขนาดไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสดของวัตถุดิบด้วยนะครับ
โอ้โหในห้องนี้แจ่มๆแล้วคุณผู้ชมครับสิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้จากพี่ไพฑูรย์นะครับนั่นก็คือว่าไม่ว่าจะทำธุรกิจอะไรก็ตามแต่ครับมันอยู่ที่ความเข้าใจและอยู่ที่การศึกษาครับหมายถึงว่าไม่ได้ต้องเรียนสูงแต่ศึกษาสิ่งที่อยากจะทำให้มากที่สุด ยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งมีโอกาสมากเท่านั้นครับบวกกับความตั้งใจเข้าไปก็จะประสบความสำเร็จเหมือนพี่ไพฑูรย์ครับเมี่ยงปลาหมุนห้าแยกวัชรพลครับขอบคุณพี่ไพฑูรย์มากวันนี้ที่ให้ผมมาพูดคุยนะ เอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับต้องกลับมาพบกันใหม่ครับทุกวันศุกร์นะครับ4 โมงเย็นทางช่อง9โมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้นะครับกับรายการกูรูรู้ทางรวย สวัสดีครับ
น้องเพื่อนกินที่ร้านเนี่ยแม่เธอน่ะอร่อยนะ
ตอนแม่ฉันไปปลาทู
นี่ปลาอะไรอ่ะ
นี่ไงเขาเรียกปลาทับทิม โอ้ยแม่เป็นปลาบูมากินปลาทับทิมแล้วไม่รู้เรื่อง ถ้าเราคนหนึ่งจะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ ก็ต้องมีหลักในการทำธุรกิจยังไงบ้าง
คือเรา ต้องทำด้วยใจทำเสมือนว่า เราทานเองแล้วไม่เอาเปรียบผู้บริโภคทำคุณภาพเหมือนเราทานเองนะครับ
นั่นแหละอย่าดึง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 
โอ้ยเดี๋ยว
พับลงไปพับลงไป
โอ้ต้องจีบอย่างนี้เหรอ
จ้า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 ง่าย
เอออะไรกันอยู่
ป่าป่าป่าจ้าสอนหยิบขนมกะเหรี่ปั๊บอยู่
จีบกะหรี่ปั๊บกันโอ้โหเป็นเรื่องอีกแล้วติดตามชมครับกูรูรู้ทางรวยครับ ศุกร์ที่5 กุมภาพันธ์นี้ครับทางช่อง9โมเดิร์นไนน์ทีวีกะหรี่ปั๊บปิโป้ครับผมขอจีบนิดเดียวเอง
เก็บไปเลยเก็บไปเลย
ครับผม เอ๊ะอันนี้ลูกค้าหรือขนมจีนเนี่ย